สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชาวริตโรหิตจันทร์ครับและแน่นอนนะครับวันนี้รายการของเราก็จะมาพูดคุยกันถึงการทำอาชีพนะครับหนึ่งในอาชีพที่ต่างจังหวัดฮิตกันมากนั่นคือเรื่องของการทำโอท็อปนะครับมีหลายยี่ห้อมากมายและเราจะคุยกันว่าตกลงขายขายเหมือนเหมือนกันกับแตกต่างกันอันไหนมันจะดีกว่านะครับซึ่งวันนี้คนที่จะมาคุยกับเรานั่นคือผู้อำนวยการบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ท่านอยู่กับเราแล้วครับคุณกายไพลินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับและก่อนที่เราจะคุยกันนะครับขอประชาสัมพันธ์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดประจำเดือนมีนาคมนะครับล้างบางขายตรงนอกรีดปิดฉากสหกรณ์กำมะลอคุณผู้ชมก็หาสามารถหาซื้อได้ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ กลับมาคุยเรื่องของเราครับคุณกายครับ
ครับ
เรื่องของ โอท็อป ถ้าเกิดพูดง่ายๆไม่ต้อง โอท็อป ตามศูนย์นะครับเอาไปริมถนนกันดีกว่า
อ่า
เวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นแผงติดกันยาวเลย สิบยี่สิบ ล้านตรงนี้เนี่ยกำไรเขาอะไรยังไงครับเขาขายดีไม่ดีครับ
ครับ ครับ คือส่วนใหญ่แผงที่ตั้งไว้เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องขายดีแล้วถ้าไม่ขายดีก็คน คนคงไม่ไปตั้งกันแบบโอ้โหเป็นยี่สิบสามสิบล้านสี่สิบล้านแบบทุบเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็แสดงว่าผู้คนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวเรื่องโอท็อปแต่ต้องดูด้วยว่าไอ้ที่ขายมันคือขายอะไรงั้นเราต้องไปเขาเรียกว่าแยกย่อยแยกแยะมันจะมีความต่างกันค่อนข้างจะมากเลยว่ารูปแบบในการทำตลาดหรือรูปแบบในการส่งเสริมการขายเนี่ยมันมีหลากหลายเหลือเกินในการทำเขาเรียกว่าทำธุรกิจขนาดย่อมๆนะครับ
ครับ ครับทีนี้ในส่วนของการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าถ้าเป็น โอท็อป ถ้าเป็นต่างจังหวัดเป็นภาคเหนือละกันก็จะขายแคบหมูเรียงกันเลยแต่บางอย่างที่เขาขายกันเรียงเรียงกันอย่างเช่นถ้าเกิดสมัยก่อนคุณกายเคยเห็นปูจักจั่นไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยพอเขาขายเรียงกันยี่สิบล้านทั้งๆที่ไม่ได้มีทะเลเลยอยู่ตรงนั้น
อืม
ถามว่าเขาอยู่กันได้ยังไงครับ
ครับ คือเราต้องเข้าใจพื้นฐานสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
บางทีเราไปตั้งร้านค้าเดียวๆ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบงี้ดีกว่าบางทีท่านผู้ชมอาจจะสับสนกันเลยว่า
ครับ
ทำไมต้องไปขายแข่งกันในพื้นที่เดียวกันใช่ไหมถ้าเกิดทำไมเราไปขายเดียวมันจะไม่ขายได้เยอะกว่าเหรอ
ครับ
ไม่เลยนะ บางบางอย่างบางเรื่องบางราวนะบางทีเราไปตั้งริมถนนนี้อยู่โดดๆอันเดียวเนี่ยรถขับเขาเรียกขับผ่านหมดเลย เพราะมันไม่ใช่แหล่งไม่ใช่ย่านมันแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในย่านมันโอ้โหถ้าคิดถึงขับผ่านอย่างนี้แล้ว
ครับ
เอาอย่างไปทางกลางดงนี้กลางดงกับปากช่องเลยนะ
ครับ
ถ้าขับขับผ่านไปถือว่าไปทางโคราชนะซ้ายมือเลยแผงปุ๊บเลย เกี่ยวเรื่องผลไม้ ถามว่าถูกไหมแพงนะที่นั่นนะแพง
ครับ
แต่ทำไมคนซื้อเพราะว่ามันเป็นของฝาก
ครับ
ของฝากไปซื้อที่อื่นไม่ได้หรือไง
ครับ
ไม่ได้สิเพราะว่าที่อื่นบางทีไปไม่รู้จะจอดรถตรงไหน
ครับ
บางทีเห็นแล้วจอดไม่ทันงี้เพราะคันหลังมันจี้ก้นมาเอาก็ต้องขับเลยไป แต่ถ้าพูดถึงไปกลางดงปุ๊บหรือปากช่องข้าวโพดขายเต็มไปหมดเลยมันเป็นย่านเป็นแหล่ง ถ้าคิดถึงในกรุงเทพอ่ะทำไมเที่ยววัยรุ่นเนี่ยทำไมไปเที่ยวรัชดาซอยสี่ซอยแปดซอยหก
ครับ
ที่อื่นไม่ไปเที่ยวหรือไงมันก็มี ทำไมไปเที่ยว อาร์ ซี เอ สมัยก่อนฮิตจะตายไปอ่ะทำไมก็เรียกมันเป็นแหล่งเป็นย่านเวลาไปกินหรือไปเที่ยวอะไรก็แต่มันเป็นแหล่งเป็นย่านของมันเขาเรียกไปเพื่อเป็นแหล่งชุมนุมผู้คนไงนี่แหละถ้าเกิดไปสร้างโดดๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดสินค้าโอท็อปนะบางทีมันก็ พูดถึงริมถนนนะ
ครับ
อย่างอย่างที่บอกคนมันก็ผ่านไปเฉยๆก็สุดท้ายมันก็ขายไม่ได้นะครับ
ครับทีนี้ในส่วนของการสร้างความแตกต่างบ้างดีกว่า บางทีพอบอกว่าขายเหมือนเหมือนกันอยู่ในย่านเดียวกันดี แต่ในขณะเดียวกันนักวิชาการบางคนก็บอกว่าการสร้างความแตกต่างให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะทำให้สำเร็จมากยิ่งกว่า ตรงนี้พอมันสวนทางกันคนก็สับสนคุณกายมองว่ายังไงครับ
ครับเอาอย่างแคบหมูนะเมื่อเมื่อกี้เราค้างไว้นิดหนึ่งแคบหมูอย่างทางภาคเหนือเลยเยอะมาก
ครับ
พริกเขาเรียกพริกเลยพริกพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มครับ
พริกหนุ่มพริกอ่องอะไรต่างๆนี้นะโอ้เยอะเหลือเกิน ไปทางอีสานอุดรอุดรหนองคาย
ครับ
หนักไปทางอะไรรู้ไหม
ปลาส้ม
หม่ำหม่ำใช่ไหมเขาเรียกหม่ำหรือมั่ม
ครับสักอย่าง
หม่ำอะไรแหละลักษณะแบบนี้ดังมากที่นั่นน่ะ
ครับ
โอ้แผงยาวเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนนะผมเคยเคยไม่ได้ขับรถเองนะไปกับเขานะสมัยก่อนนานแล้วหลายสิบปีแล้ว
ครับ
มีตั้งอยู่ประมาณ สามสี่ แผง สามสามสี่แผงเนี่ยนะตั้งเกี่ยวเรื่องห้อยเต็มไปหมดเลยนะไอ้พวกมั่มหรือหม่ำอะไรที่เขาเรียกกันนะเต็มไม่ว่าหมูหรือวัวนะเต็มไปหมดเลย
ครับ
หลังๆวันนี้โอ้ไม่รู้กี่สิบล้านเจ้าเจ้าเก่าไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะไอ้คนตั้งใหม่ก็มาตั้งตั้งด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ครับ
บางทีผมจะบอกให้นะหน้าสุดไม่ได้หมายความว่าดีนะเพราะว่าคนเนี่ยนะขับรถเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้จอดหน้าสุดเนี่ย
เลย
พอเห็นปุ๊บจอดหน้าเลยเพราะว่าประมาณกลางๆเนี่ยดี
ครับ ครับ
ท้ายสุดก็ไม่ดีคนไปไม่ถึงเนี่ยการตั้งขายของพวกโอท็อปริมถนนนะต้องเลือกทำเลหน่อยถ้าอยู่ในช่วงกลางๆหน่อยนะกะรถขับร้านแรกเนี่ยเขาเห็นแน่นอนก็จอดไม่ทันนะพอจอดปุ๊บก็ประมาณผ่านใน
ครับ
สามสี่ ร้านค้าแหละนั่นแหละไอ้จังหวะเหมาะคนนี้ก็จอดจอดเนี่ยปุ๊บก็อย่าไปดูเห็นไหมหมูเหมือนกันแคบหมูเหมือนกันน่ะเวลาขายกินโอ้เต็มหลายเยอะแยะไปหมดใช่ไหมโคราชเองก็หมูยอก็เพียบโอ้สารพัดยี่ห้อเลยตรงนี้นี่คือกลไกการตลาดคือสารพัดเขาเรียกว่าคนที่ทำมาใหม่นะย่อมคิดค้นสูตรเด็ดสูตรนู่นสูตรนี่สมัยก่อนนะแคบหมูนะ ไม่เคยมีหรอกที่ใส่ใส่ใบอะไรอะใบมะกรูด
ครับ
กรอบๆอะนะ
ครับ
ใส่สมุนไพรบ้างอบถามว่าอร่อยไหมไม่ได้เรื่องพูดถึงนะเอาแบบเดิมๆดีกว่าเนี่ยไอ้แคบหมูแบบเดิมๆติดมันหน่อยๆโค้งๆเนี่ยจะแพงหน่อยนะแต่จริงๆพูดพูดพูดเถอะนะไอ้พวกแคบหมูนี่ขายแพงเกินใช่ไหม ต้นทุนไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ไปขายแพงเกินไปเนี่ยอย่าไปเห่อตามกันเพราะว่าคุณภาพเหมือนกันแต่ขายถูกกว่าดีกว่าไอ้แบบนี้จะมีโอกาสไม่ต้องไปโอ้สูตรสมุนไพรสูตรนู้นสูตรนี้เอามากินแล้วมันไม่ได้เรื่องไงเอาแบบเดิมๆแต่น้ำพริกนี่สำคัญที่สุดน้ำพริกเอ้ยพริกหนุ่มเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นส่วนประกอบในการกินแคบหมูนะครับ
ครับ ครับทีนี้เมื่อกี้นี้คุณกายพูดถึงเรื่องของกลไกการตลาดก็ต้องพูดสักนิดนึงอันนี้พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคือเรื่องของป้ายครับคุณกายครับ
ครับ
บางที่เนี่ยจะมีการติดป้ายก่อนล่วงหน้ายาวเลยเหมือนป้ายฝังลูกนิมิตเรียงกันทีละคำคำคำหรือว่าบางที่เนี่ยก็ติดป้ายว่าร้านนี้ร้านสุดท้ายแล้วคุณกายมองว่ายังไงบ้างครับ
ครับ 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 ครับมันก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าป้ายนี่สำคัญที่สุดนะขึ้นป้ายแต่ผมคือเราเคยพูดครั้งหนึ่งแล้วการ
ครับ
คำโฆษณาประชาสัมพันธ์ตามมาตามริมถนนเนี่ยนะ
ครับ
ต้องห่างประมาณ สองถึงห้าร้อย เมตร
ครับ
ถ้าขึ้นป้ายหน้าร้านผมจอดไม่ทันจริงๆบางทีผมโมโหนะ <laughs> ผมจะซื้อของก็ขึ้นไปอ้าวเลยแล้วอย่างนี้ถอยหลังก็ไม่ได้คันหลังจี้มาเดี๋ยวโดนชนผมก็ต้องขับเลยตามเลยนะอยากกินแทบตายนะขอร้องเถอะพ่อค้าแม่ค้าอาจจะดูรายการนี้อยู่นะข้างถนนเนี่ยนะติดป้ายห่างๆร้านค้าตัวเองหน่อยประมาณสักสองสามร้อยเมตรบางทีผมขับร้อยยี่สิบงี้ขับไปปุ๊บมันทันที่ไหนเลยใช่ไหมคนอื่นก็ไม่ได้ต่างจากผมหรอกไว้ห่างๆหน่อยอย่างน้อยเราก็ชะลอชะลอชะลอเพราะบางทีผมชอบจอดซื้อข้าวโพดข้างทางกินหน่อยนะขับไปกินไปขับช้าๆตอนกินนะไก่ย่างผมเคยนะเนี่ยเห็นไหมมันวิธีการการโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบบ้านๆเนี่ยนะมันคือเรียกเป็นจุดดีในการใช้ป้ายใช้อะไรเนี่ยส่งเสริมการขายแต่ในที่สุดนะมันต้องสร้างความโดดเด่นสักนิดนึงตัวใหญ่แต่ให้มีเวอร์ชั่นพิเศษมีแถมนู่นแถมนี่เราเคยพูดถึงเรื่องการขายไก่ย่างแถมชิมตูดไก่ฟรีมาครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทำหมูยอ
ครับ ครับ
หมูยอข้างถนนรู้สึกจะไม่มีนะเอาเป็นว่าแคบหมูมีผลไม้มีแต่เราจะมีหมัดเด็ดอย่างไรเราก็ต้องคิดค้นหน่อยเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งที่โอ้กลางเขาเรียกว่าอยู่เต็มไปหมดเลยนะคือร้านค้าอยู่เต็มหมดเลยอยู่ในละแวกเดียวกันถ้าเกิดเราไม่เด่นเลยคนก็ไม่เข้าร้านเรานะครับ
ครับ ทีนี้เรื่องป้ายนะครับก็เป็นหนึ่งของกลไกการตลาดนะครับซึ่งนอกจากป้ายก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายมาพูดถึงเรื่อง โอท็อป กันบ้างตรงนี้เนี่ยพอพูดถึง โอท็อป คนมองว่าเป็นสินค้าระดับล่างขายไม่ค่อยแพงเราจะมีการเพิ่มมูลค่ายังไงครับคุณกายครับภาพรวมก่อนเลยครับ
ครับก็คือมูลค่าเพิ่มของ โอท็อป เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ยนะคือทางการเนี่ยหมายถึงว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยคำว่าทางการเนี่ยชอบโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนเคลิ้มตามส่งเสริม โอท็อป นู่น โอท็อป นี่
ครับ
ถ้า โอท็อป ดีเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคก็ดีแต่ โอท็อป ท็อปเกี่ยวเรื่องของกินเนี่ยนะบางทีอายุมันมีข้อจำกัดเนี่ยมันมีปัญหานะคนจำนวนมากนะผลิตสินค้าโอท็อปมาเวลาลูกค้าไปซื้อในเมืองท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะค้างสต็อกไว้นานเอาไปกินแล้วมันมีเหม็นหืนงี้พอกลับไปเขาก็ไม่กินเห็นไหมเพราะว่าเราคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้
ครับ
คุณภาพสำคัญที่สุดโดยเฉพาะของกินอย่างของแห้งพวกเสื้อผ้าอาหารแห้งอะไรต่างๆพวกนี้ไอ้นั่นยังพอไหวยังมีอายุอยู่นานแต่ของกินในเวลาสั้นเนี่ยนะขอร้องเถอะเน้นคุณภาพหน่อยอย่าทำเขาเรียกว่าอย่าตีหัวเข้าบ้าน
ครับ
ผมเห็นร้านค้าจำนวนมากนะ หลอกผมอ่ะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจหลอกผมนะเพียงแต่ว่าผมไปซื้อ ไปซื้อกินแล้วพูดง่ายๆสุนัขไม่รับประทานผมเอามาให้สุนัขกินเองไม่กินเลยใช่ไหมแค่นั้นแบบนี้คราวหน้าผมไปผ่านนี่ผมไม่ซื้อหรอกเนี่ย มันจะผ่านไปเรื่องอะไรคือร้านข้างเคียงด้วยนะเอ้ยถ้าแบบนี้พวกนี้มันมันก็คงคล้ายๆกันแหละ คนอื่นก็อาจจะคิดไม่ต่างผมบางทีซื้อของแล้วมันไม่ได้เรื่องงี้ แพงสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรขอให้คุณภาพกินแล้วมันใช่เลยเวลาผ่านไปนะมันจะได้ไปอุดหนุนจุนเจือหรือเพื่อนเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูงบอกว่าเอ้ยเราจะไปที่จังหวัดนี้นะอำเภอนี้นะเราก็บอกเอ้ยไปกินอาหารร้านนั้นสิไปไปซื้อของร้านนี้สิ ไปซื้ออันนี้สิมันดีนะอะไรต่างๆเราจะได้แนะนำกันไปนะอันนี้ก็คือเวลาพูดมาบางทีปุ๊บก็อย่าไปซื้อเลยสินค้ามันเลื่อยห่วยแตกอะไรพวกนี้ในที่สุดก็ทำให้การตลาดมันตายสินค้าโอท็อปไทยนะส่วนใหญ่นะที่ไปไม่ถึงดวงดาวเลยนะเพราะว่าคุณภาพเนี่ยทำไม่ถึงทำไม่ได้ทำสินค้าขายแบบตีหัวเข้าบ้านไอ้แบบนี้คืออันตรายที่สุดนะครับ
ครับผมดังนั้นก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับในเรื่องของ โอท็อป ดังนั้นในส่วนของคนที่มีสินค้าอยู่ในมือแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าจะเพิ่มมูลค่ายังไงทำยังไงให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพจะใส่การตลาดเล็กๆน้อยๆลงไปได้อย่างไรบ้างพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด